สวัสดีครับ สวนมังคุดป้าอรพรรณนะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของต้นมังคุดนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นที่อยู่ใกล้ทางไปสระนะครับ ก็ลักษณะลูก ที่มีการ หลุด ดกแล้วมันก็สลัดตัวมันเองนะครับ ก็ มีหลุดไปบ้าง ลักษณะลูกก็ประมาณเกือบๆหัวแม่โป้งนะครับ ต้นนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นลายเป็นกะหรือเปล่านะครับ ก็ยังร่วงอยู่นะครับ นี่นะครับ หลุดนี่มีเพิ่งแตกออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ยังพอมีนะครับที่ยังแตกออกมาอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ นี่เราเดี๋ยวเรารอบหน้าเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะสะบัดไหมสะดุดไหมครับนี่เกี่ยวไปแล้วครับเห็นไหมครับนั่นหลุดคามือเลย นะครับ ก็ ครับผม ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ขอบคุณครับ